สวัสดีค่ะพ่อพ่อแม่แม่ค่ะมาพบกับน้องผึ้งแล้วเมื่อนี้เดี๋ยวขออนุญาตย่างลงบันไดแบบเคียมๆก่อนค่ะ อาจิตได้ยินเสียงเพลงนิดหน่อยนะคะจากลิขสิทธิ์บบูพี่น้องค่ะ เราก็มาสู่คนตมหน้าห้องอาจารย์นักดนตรีอีกแล้วนะคะ แต่ว่ามื้อนี้เฮาฮู้วิชาป้องกันตัวแล้วว่าต้องย่างหลบมาทางนี้นะคะขาส่งจังสิบ่เปียก นี่ มาฮอดแล้วอาจารย์นักดนตรียังบ่ทันมาครบอยู่ค่ะพี่น้องค่ะน่าสิได้ร้องพุ่นละ5 โมง 6 โมง สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีพี่วัดค่ะ พี่พีทสวัสดีค่ะ อันนี้ เพื่อนสิไปใส่ละ มาถึงก็มากินเลยนะคะ
มากินข้าวด้วยกันมา เดง
ว่าสิส้นดากอยู่วังใดนะป๊าด
เดี๋ยว
สีเสือแม่อยู่ในกล่องคือแปดประหลาดแท้
จะได้เตียนบอ
อุ้ยเขากินตูดไก่
กินตูดเขาชอบกินตูดไก่
เอ้ยเขาชอบกินตูดลา
ตูดไก่ อัน เขาปีนี้มิตรมูเนาะ
เอากินโชว์
กี่คนที่เกิดพศเดียวกัน
ไม่เราไม่ได้แก่นะเรามันก็รุ่นนี้แหละปกติอันนั้นเขาเด็กเอง ใช่
ใช่ใช่ใช่
ใช่ อืม
สี่คนเหรอห้า
พระเอกคนนี้
ชอบกินตับครับ
หลายคนแห้ง
หลายคนที่ยังเกิดพศนี้
แมน
พศ
พอสอฮิต
พศอะไร
42อันนี้เท่าไหร่
42เหมือนกัน
เอ๊
ไม่แม่นละ
เบื้องหน้าเอาเบื้องหน้าดิล่ะ
เอาจริงๆเนี่ย
ดูหน้าพี่กับเฮ้ยดูเบื้อง
อ๋อ
พี่จังไหนคือว่า42อยู่ฮะ
เออก็พี่อ่ะ
นั่นรุดแล้ว
ดูหน้าเพื่อนสิครับ
อืม
อันนี้42นี่เท่าไหร่นะครับ
อายุเหรอคะ42
เฮ้ย24 24 หรือ42หรอพศ 42
ฮะ ปาด24ว่าสั่น
อายุ 42
สวัสดีลุงโกวิชตัว24
เบื้องหน้าลุงกับหน้าร้านใส่กันหรอครับแม่นๆครับ
ปา ด
ใกล้เคียงกันแห้งครับ
นานาลุงนาหลานนาทวด
ใส่เบิงซุ่มทวดก่อนค่ะปาด
ทวด แต่จมูกสีดำไม่ได้ทวดหนู
ทวดคือวัยรุ่นค่ะ
ครูเพิ่งกินข้าวเหรอครับ
กินมาม่าแล้วก็มาค่ะ
มากินมากๆครับเนาะ
บอมันบ่มีแนวกิน
<laughs>
พอได้มาก
บ่มีแนวกินเลยว่าอันการตื่นสวย
เอาอันนั้นเป็นอาการปวดแขวหรือจั่งใด
มันท่านในถูกล็อกออเดอร์วิ่งจะแตก ออเดอร์ล็อกจะแตก
เฮ้ยทุกคน
เอาอันปีถอคนนั้นคือนั่งปวดแขว อ๋อเขาฟังเพลงอยู่
ตอนแรกนึกว่านางเอกห้ากล้องบ่แม่นเด้
<laughs> เขาใส่สมาธิฟังเพลงอยู่ ฝั่งนู้นก็จะเป็นน้องแก้มอมอึ่งนะคะ กับน้องเอกชลบุรี
อุ่นใจ
พี่น้องค่ะถ่ายไปใส่หลายบ่ได้ก็ได้เห็นแต่ห้องอาจารย์นักดนตรีนี่ล่ะค่ะ กับทั้งหน้านิดหน่อยวังใดนั่นกลับกล้องให้เบิ่งหน้าลูกสาวก็บ่ได้ ถ่ายกล้องสดแล้วมันกลับบ่ได้นะคะ มันกลับกล้องบ่ได้เด้เนาะ เวลาเราถ่าย
แม่
กลับไม่ได้
มันจะเป็นบางถ้าไอโฟนกลับมาได้แต่ว่าถ้าเป็นรุ่นอื่นนะกลับได้อยู่
บ่ แต่ว่ารุ่นเก่ากลับได้เด้ตั้งแต่อั่นพอเฮ็ดมาใหม่กลับบ่ได้เลย เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งน้องแก้มอมมึงนะคะ ฟังเพลง ป๊าด ถุงเท้าพระเอกหนุ่ม ดาราสาวกับดาราชาย บาน้องแก้มบมบึงกับน้องเอกชลบุรีพี่วางสิ มาดูข้างหลังไม่ได้นะคะ เดี๋ยวจะเห็นสิ้นแห้ง นี่นะคะ พี่น้องคะบรรยากาศข้างหลังโดม สิเป็นทุ่งนานะคะ ไม่ได้อยู่ในหมู่บ้าน เสียงก็เลยบ่รบกวนปานใดแต่ว่าแพนกล้องต่ำบ่ได้ค่ะ เดี๋ยวสิเห็นสิ้นแห้ง อันเดิมยังไม่หมดเลย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณดาราคนสวยด้วยนะคะ อันนี้ขอบคุณป้าด้วยนะคะ มาอีกแล้ว ขอบคุณป้านะคะ เมื่อคืนกะเอามาแบ่งกันกินอยู่โดมนะคะ ห่อหนึ่ง เมื่อนี้มาอีกแล้ว ขอบคุณป้านะคะ เดี๋ยวจะแบ่งกันกินวันนี้เลย ของสมกินย่ามแบบซ้อมพี่น้องขาแบบ กระปี้กระเป๋ามาก เพราะว่าน้ำลาย กะเมื่อคืนก็เอามาให้กินก็คือว่ากิน เอาน้ำมาใส่ตีหลังมันบ่มีน้ำใส่ ใครมากินอันกินน้ำกันนี่ล่ะ <laughs> แอดมินสัมภาษณ์อยู่
นี่เหมือนเลยสารเนาะ คนอื่นเขาใส่เสียว่าถามว่าไงครับ
เจอกับน้องๆแดนเซอร์
สวัสดีพี่แป้งค่ะ มาอีกแล้วของสม
มากครับ
มาอีกแล้วเมื่อคืนเราก็กินไปวันนี้เราได้มาอีกแล้ว
นี่คืออร่อยมากครับ
ใช่ แต่อันนี้เป็นพริกเกลือนะ ไม่ใช่แบบ
ไม่ใช่ปลาร้า
แจ่วน้ำ อันนั้นน้องต้นหลิวเป็นผู้ส่ง อันนี้เป็นพริกเกลือนะคะ ขอบคุณป้านะคะ วันนี้มาอีกแล้ว2ห่อ แนวกินย่ำซ่อม
แต่ว่าแซ่บอีหลีกินแล้วรู้สึกกระปีกับเปล่า
กินแล้วก็ตาหวานหน้าแดง
มันสม
อ๋อ
เจ้ากินเนี่ยมันสิได้แลนดิแลนเก่งดิ
ล้างของน้ำ ว่าอันนี้ว่าอย่างก็สิไป
กินแล้วจะไปตามหาทองอยู่ใส่
ท้องเสีย ว่าบาปหลายน้องอัน ช่วยระบบขับถ่ายนะคะ อะไรเนี่ย อันนี้มาสิงสถิตแล้ว
หมื่นคน หมื่น10,000
พี่นาโนถ้าถึง2,000ทำไมนะ
เป็นฉากแล้ว
<laughs> ได้หอมแล้วนะ เหรอ
เป็นฉากแล้วเป็นไงบ้างคะ
คะ
เป็นฉากแล้วเป็นไงบ้าง
ที่ให้กินอะไร
เวอร์วังค่ะพี่น้องค่ะ
จองโตแน่
เวอร์วังมาก
จองโตแน่ค่ะพี่น้อง
เราจะเรียกกัน
ฮะ มันทายชนกันอยู่
เออ
จองตัวว่า
จองโต๊ะ ต้อง VIP ไหม
พี่น้องคะพี่นาโน่บอกว่า ถ้ายอด sub ถึง 2,000 จะหอมแก้มพ่อการชัย <laughs> แต่ตอนนี้ถึงแล้ว แต่ว่าพ่อการชัยไม่ให้หอมค่ะ ไปใส่เถอะพี่น้อง
มาถึงอย่าง
<laughs> นอกจากจะไม่ให้หอมแล้วโดนไล่เตะนะคะ พี่น้องค่ะ อันนี้ยอด sub เท่าไหร่แล้วผู้นี้บ่ต้องถามดอกแสนแล้วมั้งเนี่ย YouTube
แสนเนาะ
น่ะ
เอาไปเลยไทยเลย ไม่ได้ไทยหรอกไม่ได้ไทย
แต่ปานนั้นผู้ติดตามเขาก็หลายเขาเป็นคนดังเขาบ่เว้านำดอกเนาะเขาของพี่โกวิทเท่าไหร่แล้ว
ถ้าได้ถึงร้อยอยู่ครับที่ไปชาเล่นกับผู้ใดดอกล่ะ
<laughs> ตอนนั้นบอกว่าอหย่างก็จะถอดเสื้อใช่ไหม <laughs> ถึงเท่าไหร่นะจะถอดเสื้อ
ถึง1,000ครับผู้ใดเว้าไอ้ผู้ใดเว้าเลย
เมื่อนั้นบอกก็ไผว่าผู้นึงสิถอดเสื้อผู้นึงสิถอดกางเกง
ผู้ใด เดี๋ยว โออา ถ้าคนที่ตามของผมครบพันผมจะถอดเสื้อไอ้ถอดกางเกง แลกซอยกัน
<laughs> นี่นะคะพ่อพ่อแม่แม่จำไว้นะคะ ฝากไปกดติดตามพี่โกวิทหน่อยนะคะ โกวิท
ลำเพลินโชว์ Official ครับ
เอาบอมีซื้ออีกบ่
บ่มีแล้วเพิ่นบอกว่ามันยาวโพดนะครับก็เลยตัดออกครับ
อ๋อ โกวิทลำเพลินโชว์ Official นะคะพ่อพ่อแม่แม่ขาอยากเห็นพี่โกวิทถอดเสื้ออย่าลืม 1,000 sub ด้วยค่ะ ฝากช่องพี่ชายด้วยนะคะสำหรับมื้อนี้ขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้ค่ะ บ๊ายบายค่ะ